ก็วันนี้นะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาหล่อเสานะเข้าแบบเสากันนะครับ เป็นเสาหน้า5ครับผมความยาว4เมตร50นะ ลูกค้านะฮะให้วัดรูคานขึ้นมาระดับที่2ก็คือจาก รูคานคอดินนะขึ้นมา60เซนนะ60เซนจะอยู่ประมาณนี้นะ60เซนแล้วก็เทคานขึ้นมา20เซนจะเป็น80เซน ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมแกะแบบออกมาเรียบร้อยแล้วมาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผม ก็แบบนี้เลยนะครับผม ก็สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong อีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะมาหล่อเสานะเข้าแบบเสากันนะครับ เป็นเสาหน้า5ครับผมความยาว4เมตร50นะอันนี้ก็เป็นความยาว สูงสุดที่เสาหน้า5จะทำได้แล้วครับในสเต็ปเหล็กข้ออ้อยตัว DB12 SD30 นะครับ
Okay.
ก็วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาหล่อกันนะแล้วก็มีทำการ ทำรูคานพิเศษด้วยนะครับผมราคาน2ระดับนะ ลูกค้าจะไปต่อหลังบ้านนะ หลังบ้านนี่ใช้เสา4เมตร50เลยนะแต่ตัวบ้านน่ะรู้ไหมว่าเท่าไหร่ คลิปก่อนๆที่ผมเคยไปยกนะครับ เป็นเสาหน้า6เนี่ยเป็นเสาตัวนี้แต่ว่าเป็นความยาว5เมตร50นะ เป็นความยาว5เมตร50นะครับ เขาก็จะไปต่อข้างหลังเนี่ยเขาสั่ง4ต้นครับทั้งหมด4ต้นวันนี้ผมจะเริ่มทำนะฮะ นี่ผมจะเริ่มทำแล้วก็วงบอซีเมนต์ ขนาด80นะฮะ80คูณ50อีก8ท่อ2ฝานะจะทำห้องน้ำด้วยนะครับ
Okay.
ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านทำนะฮะตั้งแต่ขั้นตอนประกอบแบบเลยนะครับผมตัวนี้เคลียร์แบบออกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไม่มีเสาสักต้นนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ครับผมก็ทาน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผม เป็น น้ำมันที่ใช้ทาน่าจะเป็นน้ำมันเครื่องเก่านะน้ำมันเครื่องเก่าผสมดีเซลนะ ถ้าในอัตราส่วน1ต่อ3นะ น้ำมันดีเซล1ส่วนน้ำมันเครื่องเก่า3ส่วน
Okay.
นะครับ หรือถ้าใครอยาก จะให้มันขาวนะขาวกว่านี้ก็น้ำมัน ดีเซลกับน้ำมันเครื่องอัตราส่วนครึ่งต่อครึ่งไปเลยนะครับ ก็จะทำให้เสาขาวอันนี้ผมใช้1ต่อ3นะนี่เสาก็ จะประมาณนี้นะเพราะว่า ก็เราก็ทำการไอ้บ่มน้ำนะ บ่มน้ำบ่มเสามันก็จะชาล้างน้ำมันลงไปเองนะครับผม
Okay.
โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะเอาเหล็กมาเข้าแบบแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับวิธีการดัดแล้วก็การเข้าแบบกันนะ โอเคครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับประกอบแบบนะสอง ฝั่งเลยนะครับผมก็มีรูคานนะ ลูกค้านะฮะให้วัดรูคานขึ้นมาระดับที่2ก็คือจาก รูคานคอดินนะขึ้นมา60เซนนะ60เซนจะอยู่ประมาณนี้นะ60เซนแล้วก็เทคานขึ้นมา20เซนจะเป็น80เซนเพราะรูคานเก่าลูกค้าบอกว่าเขาทำอยู่ที่1เมตรนะครับ1เมตรจะอยู่นี่ นะ เขาว่าเขาจะทำ ข้างหลังนะเป็นสเต็ปลดระดับลงมานะลดระดับลงมาจากพื้นตัวบ้าน ประมาณ20เซนหรืออีก1ก้อนนะ
Okay.
ก็เป็นครัวนะครับครัวก็ต้องต่ำกว่าตัวบ้านนะครับ นี่ครับเหล็กที่ใช้จะเป็นเหล็กตัว DB12 นะฮะ SD 30ทั้งเส้นนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีตัวใส่ รูน็อตหามขึ้นด้วยนะครับผม ตัวนี้เป็นรูน็อตนะเป็นรูที่เราใส่หามขึ้นใส่ตัวนี้นะ ของขึ้นดึงโซ่ขึ้นนะครับในการเอาเสาออกนะถ้าไม่มีตัวนี้ก็แย่เลยนะครับ ตัวบนก็ใส่โฟมเรียบร้อยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ2ต้นเลยนะครับผมวันนี้ ครับเทคนเดียวครับผมรอคนเดียวก็เลยเอา2ต้นนะครับ
Okay.
โอเคครับผมก็เข้าแบบให้ทุกท่านได้ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปก็จะไปผสมปูนนะฮะแล้วก็มาทำการหล่อให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับผมวิธีการหล่อนะ แล้วก็ คลิปนี้จะถ่ายให้จบเลยนะครับผมก็ตั้งแต่ การเข้าแบบจนถึง การแกะแบบเลยนะตอนเย็นนะเราจะมาแกะแบบดูกันนะครับว่ามันจะเป็นลักษณะไหนนะครับผม ก็เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องขออนุญาตไปทำการ ผสมปูนก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผม โอเคครับพี่น้องครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการเทปูนลงหล่อนะ ก็เสียบเหล็กเสียบอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ปาดแต่งหน้ารอบแรกรอบ2รอบ3ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับผม
Okay.
ก็ เดี๋ยวผมจะต้องมาทำการปาดแต่งหน้าเสร็จนะฮะแล้วก็รออีก6ชั่วโมงครับแล้วก็จะมาแกะแบบให้ทุกท่านได้ดูนะฮะ เดี๋ยวรออีก6ชั่วโมงนะครับผม ก็สวัสดียามเช้าเลยนะพี่น้องนะ เมื่อวานนี้มีธุระครับผมก็เลยไม่ได้ทำการแกะแบบให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้จะมาแกะแบบตอนเช้าให้ดูเลยนะครับผม อ๋อ น้ำมูกมีน้ำมูกแล้วนะครับผม รู้สึกว่าจะหวัดละ โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาแกะแบบให้ทุกท่านได้ดูนะครับผมนี่ครับการปาแต่งก็เสร็จเรียบร้อยถอดเหล็กข้างบนออกให้หมดแล้วก็ข้างล่างก็ออกให้หมดนะ อย่าให้หลงเหลือแม้แต่ชิ้นเดียวนะเหล็กนะครับ ไม่งั้น งานเข้านะแกะแบบไม่ออกจะได้เอา ลูกหนูหรือหินเจียมาตัดนะครับ เสียเวลาเราไปอีกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ แกะให้ดูเลยนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมแกะแบบออกมาเรียบร้อยแล้วมาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผม ก็แบบนี้เลยนะครับผม รูโค้งรูคานอยู่ดีหรือเปล่าอ๋ออยู่ดีครับผม4รูนะ4รูระดับที่60เซน60 70 80ลูกค้าจะเทคาน20เซนนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณเมตร ประมาณเมตร20เมตร20ก็ เหลือประมาณสัก3เมตรกว่าๆนะครับก็โอเคครับ นี่ครับตัวนี้ก็เหมือนกัน รูขารูคานอยู่ดีครับผมไม่หาย
Okay.
แห้งมาแล้วก็ดันออกได้เลยนะครับ ตรงนี้ เจาะไว้ถึง4ด้านนะครับผม4ด้านตัวนี้ทะลุลงไปข้างล่างตัวนี้ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ หมุนใส่หาเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับเสาที่หล่อเสร็จนะฮะเมื่อวานนะครับผม ถ้าแกะแบบตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็คงจะน่าจะขาวละตอนนี้เราไม่ได้แกะแบบไว้นะมันก็ยังเขียวๆอยู่นะ ห้ามเคลื่อนย้ายนะครับผม ห้ามเคลื่อนย้ายห้ามยกห้าม ตะแคงห้ามทำอะไรทั้งสิ้นนะครับผม เพราะว่าเสามันยังใหม่นะครับก็ให้มันนอนอยู่ในแบบสักวันสองวันนะถ้าเป็นหน้าเล็กๆแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นหน้าใหญ่ๆตรงนู้นนะฮะก็24 ชั่วโมงก็ออกได้นะครับผม ถ้าเรารอเมื่อเช้านะ ถ้าเราตอนเช้าก็ครบ24 ชั่วโมง เราก็จะเอาออกได้นะครับผม ก็โอเคครับพี่น้องครับก็วันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ลองให้ทุกท่านได้ดูนะครับผมเป็นเสา4เมตร50นะครับหน้า6หน้า5นะ หน้า5ความยาว4เมตร50ใช้เหล็กตัว DB12 SD 30นะครับเป็นเหล็กข้ออ้อยนะครับผม ก็มีลูกคาน2ระดับนะครับผมระดับแรกคานคอดินแล้วก็ยกพื้นขึ้นมาอีก60เซน60แล้วก็บวกคานนะฮะคานบนอีก20ก็จะเป็น80เซนนะ เผื่อเทพื้นเทอะไรก็อยู่ประมาณสัก85ถึง90เซนนะครับระดับพื้นเก่าเขาจะอยู่ที่ระดับ1เมตรนะฮะลูกคานนะลูกคานอยู่ที่ระดับ1เมตรก็เลยลูกค้าบอกว่า ให้เจาะดูคานไว้ระดับต่ำกว่าเขาว่าจะทำเป็นหลังบ้านนะให้มันลด step ให้มันลด step ลงมานะครับ ทำครัวทำห้องน้ำนะมันก็จะ ไม่เสมอพื้นจะไม่เสมอกันกับพื้นตัวบ้านนะพื้นตัวบ้านพื้นตัวห้องโถงนะ มันก็จะเป็นลดระดับลงมานะครับ <coughs> ก็คลิปนี้ครับผมก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับ สำหรับใครที่สนใจในงานแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับไปเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ